เปิดยอดเงินกัมพูชาค้างจ่ายบัวขาวและทีมงาน รวมกว่า สองจุดเจ็ด ล้านบาท ท่ามกลางกระแสดราม่ามวยเขมรกุนขแม ก่อนลามถึงบัวขาวทวงเงินค่าชก สอง ล้าน ก่อนหน้านี้ค่ายมวยบัญชาเมฆได้มีการโพสต์ทวงเงินจากผู้ใหญ่ของกัมพูชาจำนวน สองจุดสอง ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าตัวที่บัวขาวบัญชาเมฆยอดกำปั้นขวัญใจชาวไทยขึ้นชกในรายการ World Fight Series ณ สนามมรดกเตโช ประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมปีที่แล้ว ล่าสุดมีการเปิดเผยจากยิ้มว่าที่ร้อยโทธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มผู้จัดการของบัวขาวบัญชาเมฆที่แจ้งกับผู้สื่อข่าวว่าทางกัมพูชาไม่ได้เพียงแค่ค้างเงินแค่บัวขาวเท่านั้นแต่ยังค้างเงินนักมวยชาวไทยคนอื่นๆและทีมงานและฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างๆที่ต้องสำรองค่าใช้จ่ายไปก่อนรวมแล้วเป็นเงิน สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้า บาททั้งนี้บัวขาวบัญชาเมฆเปิดเผยว่าสำหรับการออกมาทวงเงินดังกล่าวไม่ได้ต้องการทวงเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นแต่ยังมีทีมงานนักมวยคนอื่นและบุคลากรอีกหลายคนที่ได้รับความเดือดร้อนยังไม่ได้รับเงินค่าจ้างในส่วนนี้อยากจะวอนขอผู้ใหญ่ทางกัมพูชาให้ความอนุเคราะห์หน่อยช่วยเหลือกันหน่อยให้บัวขาวและทุกๆฝ่ายได้รับเงินที่ยังคงค้างอยู่ด้วยครับบัวขาวบัญชาเมฆระบุหากย้อนไปยังดราม่าต่อเนื่องสำหรับศิลปะการป้องกันตัวของกัมพูชาและไทยกุนขแมคือชื่อการแข่งขันมวยที่ทางเจ้าภาพกัมพูชาจะมีการเปลี่ยนแปลงจากชื่อมวยไทยในกีฬาซีเกมซึ่งทั้งสองชาติมีการตอบโต้กันไปมาเราลองมาดูไทม์ไลน์ว่าเริ่มต้นจากอะไรประเด็นร้อนต่อเนื่องนับตั้งแต่กัมพูชาเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบสาม คือในปีนี้จะจัดงานในช่วงเดือนพฤษภาคมเตรียมเปลี่ยนชื่อการแข่งขันมวยหรือที่หลายชาติรับรู้กันว่าชื่อว่ามวยไทยเป็นชื่อใหม่คือกุนขแมโดยอ้างว่าชาติของตนเป็นต้นกำเนิดศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้ทั้งที่กติกาต่างๆกีฬาชนิดนี้คล้ายมวยไทยกระทั่งสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ อิฟมา ได้ตัดสินใจไม่ส่งมวยไปร่วมแข่งขันเนื่องจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี ยืนยันการใช้มวยไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติส่วนทางกัมพูชายืนยันจะจัดการแข่งขันต่อไปและได้มีการจัดประชุมกติกาและมีเจ็ดชาติตอบรับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือบัวขาวบัญชาเมฆนั้นได้ออกมาโพสต์ว่าตัวเองนั้นคือคนไทยเชื้อสายกุยหรือโกยกวยหรือชาวสวยไม่ใช่ชาวเขมรตามที่ชาวกัมพูชามาป่วนกล่าวอ้างอยู่ในเพจของตัวเองนอกจากนี้ชาวเน็ตยังมีการงัดหลักฐานถึงการที่กัมพูชาได้นำครูวุฒิชินวุฒิสิริสัมพันธ์ที่ทำหน้าที่นายกสมาคมครูมวยไทยประธานองค์กรมวยไทยโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ประธานสหพันธ์มวยไทยโบราณถูกดึงไปดำรงตำแหน่งประธานสหพันธ์กุนขแมประจำประเทศไทยทั้งที่เจ้าตัวก็ได้ปฏิเสธไปแล้วในเวลาต่อมาค่ายมวยกุนขแมได้นำรูปครุฑซึ่งมีลักษณะคล้ายกับตาครุฑแผ่นดินไทยไปใช้ทำให้ชาวโซเชียลต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงวิจารณ์ตำหนิค่ายมวยดังกล่าวเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงวัฒนธรรมเข้าไปจัดการปัญหาเพราะเกรงว่าจะลุกลามบานปลายจากนั้นคณะกรรมการโอลิมปิกไทยได้มีการขวางกัมพูชาจัดกุนขแมแต่ยืนยันไม่ส่งกีฬาชนิดนี้เข้าแข่งขันอย่างแน่นอนซึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นอกจากกุนขแมแล้วยังมีการบรรจุคุณละบอกกาตาวมวยเขมรรุ่นเฉพาะที่ได้รับความนิยมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไว้ชิงเหรียญทองด้วยเช่นกันบัวขาวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในระหว่างการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องหนึ่งถึงเรื่องของกุนขแม ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรหากทางกัมพูชาจะเปลี่ยนชื่อเพราะก็เป็นสิทธิ์ซึ่งมวยไทยก็ถือเป็นเจ้าตำรับเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแต่เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆเพราะมีประเด็นทางกัมพูชาโดยสเรจันทระรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาได้ออกมาบอกว่าหากล้มบัวขาวได้นั้นจะมอบเงินพร้อมบ้านรถให้กับนักมวยชาวกัมพูชาจนบัวขาวต้องงัดไม้เด็ดคือก่อนจะชกกันขอทวงเงินก่อนได้ไหมเพราะยังค้างอยู่อีก สองจุดสอง ล้านบาทจนล่าสุดเขียวรำจงนักกีฬากุมขแมตำนานของกัมพูชาได้โพสต์ท้าบัวขาวว่าขึ้นชกกันดีไหมสืบจากข่าวรายงาน